สวัสดีสวัสดีทุกคนเนาะวันนี้พบกับน้องอูมาพบกับซองน้อง Oulongxan มื้อนี้ก็อยู่เฮือนอีกค่ะน้องบ่ได้ไปที่เดิมมื้อนี้นะคือมื้อนี้อยู่เฮือนอีกละบ่ได้ไปที่เดิมหลังจากที่ไปนาแม่น้องตุกสองมื้อแล้วก็มาเฮือนแล้วก็บ่ได้ไปเสร็จแต่ว่าสิพามื้อหน้าสิพาทุกคนไปหาน้องเนาะทุกคนเนาะช่วงนี้ก็อยู่เฮือน เพราะว่าช่วงนี้ฮั่นอัน <laughs> อยู่เฮือนแล้วก็เบิ่งสร้างเฮ็ดเฮือนซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นเนาะทุกคน ทุกคนเบื้องต้นอินทผลัม
มันมื้อเช้านี่แม่ลง แม่ลงสามต้น อื่นแม่สิลงอีก
แต่เพิ่นเว้าว่า เอาเอาเอาแค่นั้นมากาแบบนี้เพิ่นเว้าว่ามันสิเป็นตัวผู้มันสิบ่เป็นตัวแม่
เออ
อืม เพิ่นเว้าว่าต้องต้องผสมพันธุ์นั่นเด้แหละอีพ่อบ่มา
ย่าเลยปลูกใบโซ
เออเนาะ
คะแนนมันใหญ่
มันยาวบ่ง่ายนะมาเบิ่งสร้างเฮ็ดเฮือนเนาะเกรงใจสร้างได้กับปานนั้น <laughs> ยามเบิ่งเกรงใจบ่ไม้อุ้ยอุ๊บอีแม่อีแม่เคยนี่บ่แม่มากอันนี้บ่แม่
เออผักมากตุบตาบ
พากันได้ก่อน
มากตุบตาบ
นี่เนาะอืมเพื่ออย่างเท่านี้แหละ <laughs> บ่มีอันเด้อมีแต่หญ้าเชื่ออีแม่ได้กบมื้อเช้าเข้ามา
นี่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 
มองเด้อทุกคนอีแม่ได้กบมื้อเช้านี่
นี่
อยู่นี่
มันมูบอยู่นี่ มันมูบอยู่นี่แต่ว่าอันหญ้ามาปลุกนี่
โอ้ อืมมันก็เมินตาเบิ่งอีแม่มุบๆอยู่น่ะ
เออ แม่ก็คุบ
นี่มาขวบมา
อู้ทันว่าได้เทคานพุ่นน่ะไม่
ฮะ
ทันว่าเทคานว่ะ
ว้าวไปทีเดียวนี่ไหวเนาะ
มาบ่เดียวก็ว่าไวเนาะไวเนาะกูว่าช้าเนาะ
<laughs> ไหวเลยเนาะเฮ็ดผู้เดียว
<laughs> เออ ไม่เทคานละ
ผู้เดียวจับเพื่อจะเอาไม้กินแล้วเลยค่ะ
จักเอา
ว่าเก่งเนาะอย่าพายพระเจ้าบ่เจ้ามาช่วย
ถ้ามือใด
ฮะ
ถ้ามือใดเขาบ่เพิ่มมาช่วย
ได้สว่ามาช่วยนี่
โอ
จะมาแยงมือเจ้าโอ้เฮ็ดผู้เดียวเนาะสวัสดีว่าที่มาช่วยก็บ่เฮ็ดมา
้ โห
ที่สายเสื้อละได้อะนะไม่เนาะ
นี่นิดเดียวจะว่าผอนเพราะวันนี้มีแต่โน้ตนี่นะ
เออ ก็ยังว่าเฮาเอาทรายไอ้เดอปูนเสื้อแล้วก็สิพอ
อืม
โอ้
อันนี้ก็ก็เต็มละ
สั้นแถวนี้แล้วโอเคนี่นะสั้นสั้นดันนี่
เออ ไม่ตอนเอาไส้ให้เต็มเลยก็
เออมันยุบเด้คนอยู่นี่ไปเที่ยวไปเที่ยวมา
มันยุบ ได้จักปีแล้วตัวว่า
รถอีแต่นอีก
<laughs> ได้จักปีแล้วนางคำ
ฮะ
ปุกเหือนสองพันสาม
สิบแปด แปดปี
<laughs> ไอ้นี่ว่า อันปีเดียวกับอีแม่ว่าปีหน้าเห็นเฮือนว่าซั่น
นี่มองนี่แล้วหรือเปล่า เออยัง ยังเกาะอันก้อนนี่
ยังก่อซ่องแถว
นี่ทุกคนตอนนี้ก็คือนายสร้างเพิ่นไปอาบน้ำมาเนาะ <laughs> เหมือนเพิ่นบ่มีอัน อันน้ำอาบเพิ่นว่าอาบเฮ็ดเวียกแล้วก็อาบน้ำเหือนน้องอู้มาเลยก็บ่แม่นผู้ใดคนไกลคนอื่นคนไกลนะทุกคนเป็นลูกอ้ายลูกน้องกับแม่จันทุกคนก็เป็นน้าบ่าวอู้เนาะอ่า
เป็นน้องชาย
เป็นน้องชายเป็นลูกอ้ายลูกน้องกันอันถามนายสร้างแล้ว <laughs> แต่ละมื้อคือบ่ได้อันว่าสิอันบ่ถามละแต่ว่าสิถามอยู่แต่ว่าสรุปเงินสรุปคำมันแล้วเมื่อแล้วน้องอูสิมาสรุปเพื่อฟังนะว่าเมื่อเท่าเดิม ซึ่งเพิ่นเอานำค่าก้อยนะทุกคนนี่เนี่ยอันพวกนี้ไหม
อืม
ค่าก้อนี่นะเพิ่นเอานำแมตหนึ่งสิบสามพันกีบทุกคน
สิบห้า
เอาก้อสิบสามบวกสิบห้าบ่แม่นวะ
ก็สิบห้า
เอา <laughs> เอาเพิ่นเอาแมตหนึ่งสิบห้าพันกีบเนาะทุกคนสิบห้าพันกีบหารให้เงินไทยสามสองห้า
<laughs>
ถืออยู่แมตหนึ่งสี่สิบหกบาท สิบห้าสตางค์เนาะทุกคนอันก้อนี่
ก็
ก้อหนึ่งแมตเพิ่นไล่เป็นแมตเนาะทุกคนหนึ่งแมตถืออยู่สี่สิบหกบาทสิบห้าสตางค์เนาะทุกคนส่วนโบก
โบกมันสิบสาม
โบกแม่น สิบสามบาทสิบสามบาทกะ เอ้ยสิบสามพันหารสามสองห้ากะสิบกะสี่สิบบาทเองนี่
สิบสามพัน อืม
อันทุกคนโบกหันราคาแมตหนึ่ง สี่สิบบาททุกคนถ้าเป็นเงินไทยสี่สิบบาทแต่ถ้าเป็นเงินลาวฮะละแม่นสิบสามบาท
อืม
<laughs> เอ้ยสิบสามมันกี่อุ้ย
เออ
แล้วอันแล้วเทพื้นเนี่ยแม่
เทพื้นแมทสามพัน
อ๋อเทพื้นแมตสาวพัน หารสามสองห้าถึกอยู่ แมตหนึ่งหกสิบเอ็ดบาทห้าสิบสามสตางค์ทุกคนเอาบ่ฮู้ว่าบ่ฮู้น้องอู้บ่ฮู้ว่าถูกหรือแพงเนาะเพิ่นก็เอานำน้องอู้ซำนี้เอาคือบ้านคือเมืองเพราะว่าตอนแม่น้องตุ๊กจ้างคนอ่า
โบกเฮือน
จ้างคนก่อเฮือนอันเดิมแม่น้องตุ๊กกะอันจ้างราคานี้เนาะ
ราคาราคาบ้านเฮา
ราคาบ้านเฮาอันนี้อันนี้เว้า
แล้วก็อันนี้ก็เป็นพี่น้องอีก
เออเว้าเฉพาะอยู่แถวบ้านน้องอู้เด้อบ่ได้เว้าแบบทั่วประเทศลาวอันนี้มันก็เป็นบ้านนอกแด่เสียนะแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกันแด่หรือว่าเพิ่นสิเอาถูกบ่อันเด้อบ่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่าเพิ่นเพิ่นว่าราคาถูกอันเด้อเพิ่นแบบเพิ่นเคยแบบไปจ้างแบบไปรับจ้างราคาเขาเด้อเฮาก็เฮ้เพิ่นไล่ราคาเท่านั้นทุกคนแต่ว่า
อืม
บัดแล้วมาก็ซื้อเพิ่นกินน้ำกินในอันเด้ออยู่หั้นนะทุกคนก็ถามอีกว่าน้องอู้อันสิเฮ็ดเฮือนละอัน สิแต่งงานบ่อันเฮ็ดเฮือนหอบ่โอ้ยเฮือนหอเด้อเฮือนสิซุกหัวนอนน้องอู้นี่ก็ยังบ่มี
ไปนอนห้านนำแม่ห้านน้อย
ทุกคนฮู้บ่ทุกมื้อนี้น้องอูใหญ่ขนาดนี้อูบ่เคยมีห้องนอนเด้แบบห้องนอนเป็นของตัวเองนี่บ่บ่มีเลยแบบ ทุกคนสิเห็นแม่สิเห็นน้องอูดีว่าน้องอูนอนที่เด้อเมื่อเดินน้องอูมันน้องอูกะมานอนเทิงเฮือนนี่มานอนเฮือนใหญ่นี่เนาะนอนคนเดียวน้องอูกันเอาเสื้อมาปูแล้วก็ผ้าห่มได้น้องอูปักเสียบไฟอันสากโทรศัพท์น้องอูก็นอนแค่นั้น และเมื่อเดินน้องอูขี้อันขี้ยาน้องอูก็ไปนอนนำแม่สิชีวิตอูเป็นแนวนั้นตลอดเลยกะขึ้นมาเฮือนมาเปลี่ยนเครื่องแล้วกลับไปแนวนี้ชีวิตอูเป็นแนวนี้ตลอดทุกคน แต่ว่าตอนที่สมัยอันแม่น้องตุกไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยฮั่นเอออู้นอนน้ำตุกตอนนั้นน่ะนอนน้ำตุกก็นอนคือแบบอู้ว่าแหละสะดวกอันนึงก็พากันหอบนอนนั่นกับตุก แต่เดี๋ยวนี้ตุกก็มีห้องนอนเป็นของตัวเองแล้วมีแต่อู้แหละบ่มีอันเดียวเป็นของตัวเอง ถามบางคนก็ว่าอู้รวยแล้วบอกคือเฮ็ดเทือนอืมได้รวยบ่ได้เดี๋ยวเลย แต่ก็สาธุขอให้สมพรป้าทุกคนอยากเป็น
ๆมี
เป็นเป็นมาทุกอันแล้วเนาะเป็นคนทุกคนแบบลำบากอันนี้เป็นมาทุกอันแล้ว ขอเป็นคนรวยได้ว่าว่าอัน <laughs> ความรู้สึกคนรวยเป็นอะไร
<laughs>
อันนี้ก็บ่ได้รวยดอกเนาะทุกคนเนาะอันขอกินคือบ้านคือเมืองนั่นซื่อบ่เป็นหนี้เป็นสินอืมถามว่าสิรวยบ่ก็บ่รวยคันรวยก็คือสิบ่นุ่งเครื่องซุปเปอร์สปาอันนี้เตี้ยถามเลยเห็นน้องอู้นุ่งเครื่องดีแปลว่าน้องอู้รวยเดี๋ยวอู้แม่ นี่ทุกคนฟางนี่ก็เป็นแบบนี้เนาะไม่เอาเอาเอามาเบิ่งไกลๆหน่อยนี่ฟางนี่ก็เป็นแนวนี้นะทุกคน
ด้านนี้ยังบ่ทันได้เทคานถึง
เออมือมือนั้นยังบ่มีด้านนี้ แต่ว่ามื้อนี้มีด้านนี้แล้วแล้วก็
เออ มีด้านนี้ละ
เออมื้ออื่นนี่ก็สิมีด้านนี้มื้ออื่นนี่
อืม
โอ้บ่หยังดอก
ยามีบ้าวไม้ที่เป็นนั่นละ
อุ้ย อันประตูหน้าต่างในทางนี้เด้เนาะ
เออ ตัวนี้ประตูทางเข้า
เออ นี่ประตูทางเข้ามาเบิ่งทางนี้ด้วยแม่มันเป็นอะไรเราเอาก็ก็คิดมาเออเป็นรูปเป็นร่างเลยเออแม่จันเบิ่งแม่จันคิดแผนสิตกแต่งเฮือนเพิ่นบ่ให้ว่าเลยคุณ
<laughs>
เนี่ยเริ่มแล้วโอ
เออ เท้คานแล้วก็อีกสองก้อนแล้วก็จบ
เออโอเคค่ะ
ตัวนั้นก็เป็นอันชั้นสองพูน
เออ
ไอ้นี่ว่าบัดทาซี่และทาซี่ไม้ให้นั่นถึงได้เด้อ
เออ เพราะว่าอันบ้านนั้นกระทาคันทาสีกับที่ทาสีทางเทิงอีก แล้วก็จะทาสีทางรูปอีก
อืม
กะสีมากบ่มากกะ อันขอให้อันกะเบิ่งเบิ่งตามตัวจริงแล้วทุกคนว่าสิเอาสีเด้อกะ คือสิเอาสีตามใจแม่มากหลายกว่า <laughs> อู้กับบ่ปานเด้ออู้หันสีอีหยังก็ได้แล้วแล้วแต่ แต่ว่าคันถ้าแม่มักสีเด้ออู้ก็มักสีนั้นนำ <laughs> นี่เออใกล้แล้วใกล้แล้ว
อันพี่อัน
แม่แม่ว่าสิบแปดปีอยากเห็นเฮือนเป็นรูปเป็นห้างบัดนี้เห็นละ
เออ
เริ่มเป็นละ
นางคำจนเป็นสาวหาเงินเป็นจึงมาเฮ็ดเฮือนให้แม่สั้นลุม
แต่ก่อนเป็นเด็กน้อย
เออ อันพี่อันแน่มานี่ก็
นอนซันถึง
มีซ่องสั้นละเด้อแบบนี้เนี่ย
อันบางคนบอกว่าอันน้องอูเกาะห้องออกมาอีกเฮ็ดให้แม่อันเฮ็ดให้แม่อันแบบแม่เฒ่าแล้วบ่อยากให้แม่ขึ้นไปนอนเทิงแม่กับพ่อพัดว่าอยากนอนไหมบ่มักนอนลุ่ม
อืม
แม่กับพ่อหันว่าอันอันบ่สิบ่นอนลุ่มสินอนทางเทิงสินอนไหมเพราะพ่อกับแม่หันมักนอนแบบอ่าไม้แล้วมันอากาศเย็นค่ะทุกคนตอนอ้ายอันแน่ก็เอ้ยแป้งมาอ้ายอันแน่หันเว้าตลอดว่านอนบ้านน้องอูนี่หลับสนิทเย็นมาก <laughs> ห่มผ้าหลายผืนมันว่าดิ <laughs> นี่เนาะแต่ได้อันแน่มานอนถึงเฮือน
มันขึ้นมันลง
อ้ายอันแน่เป็นยูทูบเบอร์คนแรกที่มาเฮือนน้องอูต่อมาก็เป็น
ได้แป้ง
เอ้ยแป้งต่อมาก็เป็นเอ้ยทิพย์
เออ
อืมเทียบอยู่ไกลๆหั้นนะมีเท่าหันแต่ว่าอันเรื่องอันคนในหมู่บ้านเฮาบ่เว้าซะอันนั้นนะ <laughs> แบบอัน
ไปบ้านเดียว
เฮาคนไทบ้านเดียวสามผู้ใดน้อที่เป็นคนที่สี่ที่จะได้มาแบบอยู่ไกลๆแล้วสิได้มา <laughs> อันเบ้าสุกเบ้าเบ้าน้อยก็ว่าอยู่ว่าอันสิมายามบ่ควัดว่า
บ่ บ่ต้องควบ
อันเบ้าเบ้าสุกก็เว้าอยู่เนาะเบ้าเบ้าสุกกับเบ้าน้อยเออเบ้าน้อยก็เว้าอยู่ว่าอันสิมายามแม่จันอยู่ว่าซั่นแล้วสิอันสิเอาอันน้องตุ๊กเป็นนางเอกซ่องมันว่าซั่นเดะน้องอูก็อันนั้นอยู่เด้อคันถ้าเบ้าน้อยได้เห็นคลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับเด้อน้อยเด้อมาลิ้นเฮือนไอ้อูได้ว่าเป็นแนวเด้อ
อืม มาลิ้นนำแม่จันเด้แม่จันแฮ่งเบิ่งคลิปทุกมื้อนี่
แท้จริงแล้ว อืม แท้จริงแล้วอูหันอายุหลายก่อนทางเบ้าสุกแล้วก็ทางเบ้าน้อย <laughs> อูอายุเกือบเกือบซ้ำน่าจะถ้าคิดว่าน่าจะเกือบซ้ำอายของเบาสุกคิดว่าน่าจะประมาณนั้น
อืม
แต่ว่าทุกคนก็ว่าน้องอู้ยังเด็กน้อยนะอ่อนก็เข้าใจอยู่เพราะว่าเฮางามหั้นนะ
เดี๋ยว <laughs>
<laughs> ทุกมื้อนี่ก็บ่เฮ็ดหยังอันอีแม่ก็บ่เฮ็ดอันเดียวยามเด็กก็ย่างลงมาแต่ลุ่มย่างลงมาแต่ลุ่มบุญเพิ่นแต่อู้เฝ้างานได้เดี๋ยวนี้นะ
มาเบิ่งเฮือนเด
มาเบิ่งเฮือน้
ดีใจสิได้เฮือน
อันก้อนก้อนดินจี้เหลือไอ้ทุกคนเอ้ยก้อนดินบล็อกเหลือเด้อิฐบล็อกคณะภาษาไทยเอิ้นอิฐบล็อกเนาะเหลือแล้วแม่จันสิไปอันสิไปก่ออันสิไปก่อครัวพันล้านแต่ว่าบางเทื่อเฮ็ดเฮือนหลังนี้แล้วอาจจะหอบครัวลงมาแต่งกินอยู่ลุ่มเนาะทุกคน
แต่ว่ามื้อลูกบ่ได้บ่ได้มื้อลูกบ่อยู่แม่ก็สิได้แต่งกินอยู่หั้นแต่ว่าหม้อแต่งอยู่ครัวกินแบ่งเดียวหลาย
เออเออแบ่งเดียว
เออ
ปุ่นมืดมาแล้วเบิ่งนี่มืดมาแล้วทุกคนเห็นบ่อีอีแม่ลงไปทางพุ่นแล้วมาเลี้ยวเบิ่งทางเฮือนลงมานี่ดูมือกองได้นี่ <laughs>
เจ้าสิง
เป็นอะไรแม่เห็นบ่
เห็น
เป็นอะไรเด้อเริ่มมาเนาะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
อืม
ไม้ตัวนี้เริ่มโดกแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ เฮาทาสีปกมันก็ได้ อันนี้มันอันนั้นน้ำฝนผ้าอันนี้มัน
อืม มืดแล้วค่ำแล้วสำหรับมื้อนี้ก็แม่ต้องทุกคนก็ต้องกินข้าวแล้วก็พักผ่อนนอน มื้ออื่นตะเวนขึ้นแล้วก็สู้กับชีวิตมื้อใหม่เนาะทุกคนเนาะกะสิขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เจอกับวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า เนาะขอให้ทุกคนผ่านผ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันแล้วก็ขอให้ทุกคนแบบอ่ามีสุขภาพแข็งแรงคือน้องอูจะเว้าเสมอว่าอ่าสิมีเงินมีคำหลายส่ำใดก็ตามคันถ้าสุขภาพเราบ่แข็งแรงนั่นก็คือกะบ่โอเคบ่ดีเนาะทุกคนเนาะกะสิ่งแรกที่ขอให้ทุกคนกับมีก็คือขอให้สุขภาพแข็งแรงรวมทั้งขอให้ญาติพี่น้องของตัวเองคือการขอให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเรื่องความมั่งความมีนี่ก็เอาไว้นำหลังก่อนเอาสุขภาพแล้วก็เอาความสุขมาก่อนเนาะทุกคน <laughs> นี่กะทุกมื้อนี่กะอ่าความฝันว่าอยากรวยบ่กะ <laughs> เกาหัวตัวเองว่ามันสิสิรวยแบบใดก็บ่ฮู้เนาะแต่ฮู้แต่ว่าเฮ็ดทุกมื้อให้ดีที่สุดให้มีความสุขกับทุกๆมื้อที่อยู่นี่เนาะใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับมื้อที่อยู่นี่ก็อ่ารู้สึกว่าเพียงพอใจอะเนาะหลังจากที่โควิดมาความคิดก็เป็นแบบนั้นเนาะ <laughs> คันถ้ารู้แบบนี้ว่าโควิดสิมาแล้วบ่เซานะนี่ตอนที่สมัยอู้เรียนหั้นอู้สิไปเลาะทั่วทีปทั่วแดนให้ทั่วหลังอย่างนั้นอันนี้แบบช่วงนั้นตั้งใจเรียนแท้เรียนว่าอันพักโรงเรียนก็แบบบ่ไปลิ้นไสนะแบบอยู่เรือนเบิ่งบทเรียนเอาแท้ว่าคันถ้ารู้แล้วนั้นย้อนเวลากลับไปได้แม่งสิไปลิ้นให้ทั่วทุกประเทศ <laughs> ขอเงินแม่ไปลิ้นทั่วทุกประเทศแล้วค่อยเอามาจ่าย
ไปไปพัดบ่มีเงินบัดนี้ <chuckles>
ไปเพราะบ่มีเงินเนาะช่วงนั้นอยากไปเพราะบ่มีเงินบ่มีเงินอีหลีเด้ทุกคน
มี แม่มีให้เงินเดือนแต่ละเดือนนั่นก็บุญแล้ว
เออสิ้นเดือนมาก็สิ้นใจแม่ให้เงินเดือนอยู่ ตอนนั้นให้ได้เงินเดือนแปดแสนกีบแปดแสนกีบเดี๋ยวนี้มีแค่ สองพัน ปลายบาท ทุกคนคิดเบิ่งน้องอูใช้เงินเดือนแปดแสนกีบกุมเดือนได้แนวใดความว่าอันนั้น
บ่ ลูกก็ขายเครื่องออนไลน์ลูกก็ได้จ่ายนำแด่
เออก็ขายเครื่องออนไลน์แด่อันที่ทุกคนว่าน้องอูเก็บเงินได้อ่าจากการอันเฮ็ดอันเฮือนี่น่ะ เงินส่วนหนึ่งก็เป็นจากเงินการขายของออนไลน์ แต่สมัยที่อู้เรียนน่ะ อู้อู้ก็เก็บไว้เนาะทุกคน แล้วอู้ก็มานี่ก็มันก็บ่ได้ทำสำหรับคนอื่นมันอาจจะบ่ได้ยิ่งใหญ่อันนี้เนาะสิสำหรับเรามันก็ยิ่งใหญ่อยู่หน่อยหนึ่ง <laughs> แต่ว่ามันก็
โอ้ คันผู้บ่มีเงินก็เฮ็ดบ่ได้ <chuckles> แต่แม่บ่มีแม่ยังเฮ็ดบ่ได้
อืมเราก็อู้ก็บ่ได้มีดอกเก็บเคาะๆเข็นๆใส่เพราะว่าคันถ้าบ่เฮ็ดเราก็มันก็บ่แล้วจักเทื่อหั้นนะทุกคนก็สิว่าโอ๊ยเว้าไปเว้ามาถ่ายอันแล้วถ่ายอีกก็คืออยากเก็บบรรยากาศตอนช่วงที่แบบมันยังบ่แล้วอันเดียวไว้ใน YouTube มันสิเป็นความทรงจำเราไว้เนาะ <laughs> ก็คลิปนี้อู้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อขอบใจทุกๆคนที่ให้การติดตามรับชมมาโดยตลอดเนาะถ้าบ่มีทุกคนก็คือสิบ่ได้ดินบล็อกบ่ได้ขี้ทรายบ่ได้อ่าวงกบบ่ได้อันเดอทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเพราะทุกคนเบิ่งคลิปให้แล้วก็มีกำลังใจบ๊ายบาย.